ครับ ภูมิปัญญาและวัฒนธรรมไทยสมัยธนบุรี ความหมายของภูมิปัญญาหมายถึง ความรู้ ความคิด ความเชื่อ ความสามารถ หรือประสบการณ์ที่สั่งสมมา เพื่อใช้ในการปรับตัวและดำรงชีวิตในสภาพแวดล้อม ทางธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมทางสังคม วัฒนธรรม ที่ได้มีการพัฒนาสืบสานกันมา แล้วก็ มีความผสมผสานกลมกลืนเป็นส่วนเดียวกันนะฮะอันนี้คือความหมายว่าภูมิปัญญา ของบรรพบุรุษไทยนะฮะ ภูมิปัญญาเกี่ยวกับการเลือกทำเลที่ตั้งของกรุงธนบุรีฮะอันนี้สำคัญมาก ถ้าเราเลือกที่ตั้งไม่ดีนะฮะกรุงธนบุรีก็ไม่เกิดขึ้นนะฮะเพราะว่า เป็นทำเลการตั้งบ้านเรือนของคนไทย เพื่อ เพื่อที่จะอยู่ริมแม่น้ำนะฮะ ทุกที่ฮะไม่ว่าสุโขทัยอยุธยากรุงธนบุรีเนี่ยเรามักอาศัยอยู่ริมแม่น้ำเพื่อสะดวกในการติดต่อค้าขาย อ่าเห็นไหม เพื่อสะดวกในการติดต่อค้าขาย การที่สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทรงเลือกกรุงธนบุรีเป็นราชธานีแห่งใหม่ เพื่อป้องกัน ไม่ให้ถูกพม่าโจมตี และก็สะดวกในการค้าขาย แม้แต่ สะดวกในการดำเนินชีวิต มันเป็นผลสะท้อนของวัฒนธรรมในการตั้งถิ่นฐาน แม้แต่ปัจจุบันนะฮะ การเลือกทำเลต่างๆเราก็ได้แบบอย่างมาจากอยุธยาและธนบุรี นะเพราะว่าธนบุรีจะมีป้อมปราการมาตั้งแต่สมัยอยุธยาแล้วก็เป็นเมืองขนาดย่อม สามารถ ดูแลและมีทหารควบคุมได้ และสามารถยกทัพกลับไปตั้งมั่นที่จันทบุรีได้นะ เพราะนั้นธนบุรีค้าขายและป้องกันข้าศึกได้ ติดต่อกับต่างประเทศและสามารถแสวงหาอาวุธได้ง่ายเพราะติดทะเล นะฮะ ในปัจจุบันจะเห็นว่าการพัฒนาประเทศในสมัยปัจจุบันเนี่ยโดยเฉพาะชลบุรีเนี่ย เราเลือกเพราะว่าเป็นศูนย์กลางการอุตสาหกรรมนะ ศูนย์กลางการผลิตและอุตสาหกรรม นะฮะขนาดใหญ่ รวมทั้งเป็นสนามบินขนาดใหญ่เช่นท่าเรือแหลมฉบังฐานทัพเรือสัตหีบสนามบินอู่ตะเภานะฮะอันนี้คือเหมาะสมของทำเลที่ตั้งของชลบุรีและเห็นความสำคัญของจังหวัดชลบุรีเป็นภูมิปัญญาในลักษณะเดียวกับภูมิปัญญาในสมัยอยุธยาและธนบุรีนะครับ ครับภูมิปัญญาในการปรับตัวเพื่อแก้ปัญหาในการดำรงชีวิต ในช่วงสมัยธนบุรีกล่าวไว้ว่า เป็นช่วงที่ ผู้คนเนี่ยอดอยากหิวโหย เพราะขาดแคลนอาหารนะฮะเพราะนั้นท่านทรงแก้ปัญหาเฉพาะหน้าด้วยการโปรดให้ผู้คนที่อดอยากเข้ามารับพระราชทานข้าวสารปลา ข้าวปลาอาหารนะฟรีนะฮะพลเรือนและทหารไทยจีนเข้ามารับพระราชทานข้าวสารคนละหนึ่งถัง ต่อ ยี่สิบ วันนะฮะ ขณะนั้นข้าวสารที่พ่อค้าสำเภานำมาขายค่อนข้างราคาแพงแต่พระองค์ก็ทรงซื้อข้าวสารแจกจ่ายราษฎร ทำให้บรรดาพ่อค้าสำเภา นำข้าวมาขายเพื่อหวังกำไร เป็นจำนวนมากเมื่อข้าวสารในท้องตลาดมีมากจึงส่งผลให้ข้าวสารมีราคาถูกลง นะฮะแล้วก็ให้ผู้คนนั้นทำนาปีละสองครั้งนะฮะทั้งนาปีและนาปลังโปรดให้มีการบริโภคเพิ่มขึ้นเมื่อครั้นมีเกิดหนูชุกชุมกัดกินข้าวนะฮะยุ้งฉางและทรัพย์สินของราษฎรก็สั่งรับสั่งให้บรรดาข้าราชการและราษฎรจับหนูมาฮะส่งที่กรมนครบาลเพื่อให้จำหนูจำนวนหนูลดลงแล้วก็เปลี่ยนเป็นข้าวนะฮะแล้วก็ทรงให้ขุดคลองออกไปจากที่นาเพื่อทำเป็นที่ปลูกผักผลไม้เรียกว่าทะเลตมครับอันนี้คือการพัฒนาในสมัยสมเด็จพระเจ้าตากสินนะฮะ มาดูครับการพัฒนาเกี่ยวกับ ศีลธรรมนะฮะก็มีการวาดภาพไตรภูมิพระร่วงนะฮะ ปัจจุบันคือสามแดนโลกธาตุนะฮะจะมี ภาพเกี่ยวกับสวรรค์ มนุษย์นรกนะเขาเรียกว่าสมุดภาพไตรภูมิพระร่วงตามรูปภาพที่นักเรียนเห็นนะฮะ เป็นการวาดภาพเกี่ยวกับนรกสวรรค์นะฮะทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วนะฮะเป็นคือการวาดภาพเนี่ยมันมีผลดีกว่าการปลูกฝังด้วยคำพูดเป็นอย่างเดียวนะฮะปัจจุบันก็มีการวาดภาพไตรภูมิพระร่วงหรือสามแดนโลกธาตุตามผนังโบสถ์และวิหารต่างๆตามวัดวาอารามนักเรียนจะเห็นว่านี่เป็นภาพสมุดภาพไตรภูมิเขียนขึ้นในสมัยสมเด็จพระเจ้าตากสิน มหาราชจัดเป็นวรรณกรรมทางพระพุทธศาสนาที่สอนให้มนุษย์ทำแต่ความดีเว้นความชั่วนะครับ